นิมนต์ หลวงพ่อเดี๋ยวผมนับ1 2 3แล้วหลวงพ่อพูดเลยเดี๋ยว1 2 3
<coughs> วันนี้ เป็นวันดี เป็นมหามงคลอันใหญ่หลวง จะได้ พูดในเรื่อง กเรียวราชซากศพ <coughs> อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นของธรรมดา <coughs> ของอะไรทุกอย่าง ของ เกิดได้ ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไร จะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้ว เกิดได้มันก็ดับได้ มันเป็นของธรรมดาและลูกหลานเอ้ยสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ของอะไรทุกอย่างใจเที่ยงแท้แน่นอนน่ะไม่มีอีกแล้ว กูก็นึกได้ ว่าอยากจะสร้างบารมี ในเรื่องเอาศพไปฝากโรงพยาบาลขอนแก่น นึกได้เมื่อไรกูก็ดีใจ จะเป็นฝ่าย บิดาก็ตามมารดาก็ตามหรือวงศาคณาญาติ ทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่พี่น้องญาติวงพงศาก็ไม่เคยมีใครจะไปฝากศพ กูก็มานึกดูว่า อยากจะสร้างบารมีในเรื่องบริจาคศพดีกว่าไปเผาทิ้ง ให้เขาเอาไปเป็นทานไปเป็นครูเขา เขาจะได้เอาไว้ พิจารณา หาเหตุผล ในเรื่องแพทย์ กูนึกได้อย่างนั้นกูก็อยากสร้างบารมีของกู พวกลูกหลาน เมื่อเวลากูหมดชีวิตหรือหมดลมหายใจเข้าออกแล้วพวกมึงก็จะได้หน่วงเหนียวเลย ให้เขาไปเถอะมันจะเสียเจตนาของกู มึงจะเอาไว้ได้ก็อย่าให้เกิน7 วัน ถ้าเกิน7 วันไปไม่ได้ดอก อย่างน้อยอย่างมากที่สุดก็แค่7 วันก็พอแล้ว พี่น้องจะพากันมาถวายน้ำสงฆ์หรือจะไม่มาถ้าไม่มีคนมาก็ส่งไปซะเลยถ้ามีคนมาก็ให้รอสัก7 วันแล้วถึงก็ส่งไป อย่าให้เสียเจตนาของพี่น้องลูกหลาน กูก็ไม่ตัดเล่นเส้นขาดอะไรยังเป็นห่วงลูกหลานคือกัน แต่ว่า กู บริจาคไปนะพวกมึงก็ควรจะโมทนาสาธุการกับกูทำบุญร่วมกับกูไปเถอะลูกหลานเอ้ย ของอะไรทุกอย่าง เกิดมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนดอก หมู่พวกเพื่อนฝูง ญาติมิตรสหาย เมื่อเวลาดับจิต หรือว่าหมดลมหายใจเข้าออกแล้ว เขาก็ไปส่งได้แค่เมรุเท่านั้นแหละเนอะต่อไปเขาก็ไปส่งไม่ได้เดี๋ยวจะไปสู่สุคติ หรือทุคติตัวของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ จะ บุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประคับประคองเราไป หมู่พวกเพื่อนฝูงก็ไปส่งได้ที่แค่เมรุ ต่อไปนั้นก็ส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราไปเอง ที่สร้างทำเอาไว้นี่แหละตัวบุญตัวสำคัญจะนำไปสู่สุคติ เพราะฉะนั้นพี่น้องลูกหลานให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามความดี อย่าเป็นคนเนรคุณต่อประเทศชาติบ้านเมืองคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่าง คือมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ประเทศบ้านเมืองอย่างหนึ่งเกิดมา สร้างคุณงามความดีให้ประเทศชาติบ้านเมืองอย่าไปก่อความเดือดร้อนให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองนะลูกหลานเนื้อ พยายามสร้างคุณงามความดีเอาไว้ ไม่พอ100 ปีเดี๋ยวก็จะตายเดี๋ยวก็จะพลัดพรากจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอก พระที่มาในงานศพของกู มึงก็รู้อยู่แล้ว ว่าความตายเป็นของธรรมดาท่านก็รู้อยู่แล้วเนื้อญาติโยมพี่น้องที่มาจากไกลจากไกลก็อย่าไป ร้องอย่าไป ร้องได้ก็ไม่ได้คืนร้องทำไม ให้ปลงว่าอนิจจังทุกขังอนัตตากันตามตามกันไปเถอะอย่าได้ไป นั่งร้องนั่งพิริพิไรอยู่อะไรเล่า อย่าไป สงสัยเลยว่าจะไม่ตายคนร้องตามกูก็ตาย ไม่อยู่ไปได้แค่ไหนดอกไม่อยู่ไปได้พอ100 ปี1,000 ปีดอกเดี๋ยวก็จะตายอย่างกูนี่แล้ว อย่าร้อง อย่ากล่าว อย่าพิริพิไรแต่บนคุณงามความดีเลยของกูเลยพวกมึงก็พยายาม ลองทำมาสังเวชว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไปแต่ละเนื้อ พอละไว้ดัง เนาะ
ครับเดี๋ยวเอามาไหนเอาอีก หลวงพ่อคิดคำพูดได้ใหม่ก็เอาใหม่อีก
เนาะ
ครับ
หลวงพ่อบอกวันนี้วันที่อะไรที่เองพูดนี่วันที่
ไหนเอาปฏิทินมาดูอีก
19หลวงพ่อ
เอาปฏิทินนู้นยัดอยู่ไหน
วันนี้วันที่19ครับพ่อ
มา
19วันเสาร์
พูด
ขึ้น เดือนมิถุนายนวันที่19เดือนมิถุนายน
วันนี้กูก็ลืมไปมึงเอ้ย วัน ขึ้น3 ค่ำ เดือน 8ปีวอกวันเสาร์ เดือนมิถุนายน 2547ที่กูจะได้ล่ำลาพาจากพวกมึง กูมา อ่านมาพูดให้พวกมึงฟังวันนี้ พวกมึงจะได้รู้ว่าเดือน 8ดึกขึ้น3 ค่ำเดือน 8ปีวอกวันเสาร์ เดือนมิถุนายน 2547วันที่กูพูดให้ฟังวันนี้ พวกมึงเมื่อเวลากูตายแล้วก็พากันมารดน้ำก็ดีคนไหนอยู่ไกลก็ไม่ต้องมาหรอกลำบากลูกหลานเลยมารดได้มาร้องตามกูได้กูก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาคุยกับพวกมึงดอก ให้พวกมึงสร้างคุณงามความดีเอาอย่างกูนี่เน้อ ทำไม่ได้ก็ให้พยายามรักษาศีล 5ศีล 8ไปเถอะ เพื่อนั่นแหละจะได้เป็นพาหนะขับขี่ไปในทางธุรกันดาร ท่านี้ก็พอแล้วว่า
ครับ
เนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ต่อไปนึกได้เอาอีกเนาะ
เอาอีก
ไป
ครับ
ทีนี้จดเอาไว้เนาะ
ครับจดพอพูดหลวงพ่อพูดแรกๆก็พูดวันที่ก่อนเลย พูดวันที่ก่อน
วันนี้ก็จำได้หรือเปล่า
ครับ
ได้ไหม
ได้ว่า
มิถุนายน 2547ขึ้น3 ค่ำเดือน 8ปีวอกวันเสาร์ วันที่พูดนี้กูก็ไม่ใช่นัก พูดนักปฏิภาณอะไรกูก็พูดไปตามภาษาพูดเกะเกะกะกะไปพอได้ยินได้ฟังว่าเป็นเสียงกูก็เอาเถอะลูกหลานเลย วันนี้ก็พอแล้ว วันต่อไปเทว่ากูนึกได้กูก็จะพูดได้ฟังอีกเน้อ พอ
ครับ
วันนี้ก็เอาเถอะเนาะ
ครับ
ดีก็ไม่ได้ยินเลยเนาะ
เรา เอาหลายๆตอน
วันนี้ก็ดีดีก็ไม่ได้ยินเลยเนาะ
ไม่ก็ไม่ได้ยินแล้วหลวงพ่อ
ดีกว่าจะมักหมานี่ ตายเลยก็ยังพูดได้พูดนิดหน่อยก็เถอะ
พูดไปทำไมตายอย่างดีตายจะพูดได้ ป่วยเจ็บเป็นก็พูดไม่ได้อีก นึกไม่ออก
ใจดีมันต้องมีคนถามไหม
นะครับ
ถ้าไม่มีคนถามแล้วก็ไม่แห่งพูด
แม่งผมอยากเห็นหลวงพ่อเป็นพูดแบบพูดเป็น แบบพูดในเรื่องธรรมะเรื่องอะไรไปอย่างเงี้ยหลวงพ่อเรื่องเกิดแก่เจ็บตายอะไรพูดไปครับ
นั่นเนี่ย มันต้องมีคนถามไหม ไม่มีคนถามก็พูดไม่เป็น
คนเราเกิดมาก็ เกิดแก่เจ็บตายแหละใช่ หลวงพ่อนึกอะไรได้ก็พูดไปเลยก็ได้หลวงพ่อไม่เป็นไร
คนเราเกิดมาก็มีแต่เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเกิดมาสร้างบารมี เกิดมานี่ก็มาสร้างบารมี ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี่ก็อย่างหนึ่ง เกิดมา ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราอีกก็อย่างหนึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดี ปะปนกันอยู่อย่างนี้แหละ บางทีเกิดมาก็มาเที่ยวฉกเที่ยวขโมยเที่ยวปล้นเที่ยวจี้ฆ่า ฟันดันแทงซึ่งกันและกันเกิดมาก็มาอิจฉาตาร้อนซึ่งกันและกันบางคนเกิดมาก็มาสร้างแต่ บาปแต่กรรมอันนี้ไม่ดีหรอกลูกหลานเอ้ยเกิดมาก็มา สร้างบารมีกันเถอะมาสร้างคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเถอะอย่าไป อิจฉาตาร้อนอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมให้กันซึ่งกันและกันเลย สร้างคุณงามความดีเถอะอย่าไปทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็คือเที่ยวฉกเที่ยวขโมยเที่ยวฆ่าเที่ยวปล้นเที่ยวจี้เขาเที่ยวปล้นทรัพย์เขาแล้วก็ฆ่าเจ้าทรัพย์ เที่ยวอิจฉาตาร้อนกันอย่างนี้เนี่ยมันเกิดมา สร้างเวรสร้างกรรมไม่ใช่เกิดมาสร้างบารมีหรอก คนที่เขาเกิดมาสร้างบารมีเขาก็ตั้งใจรักษาศีลรักษาทานไปตามหน้าที่ของเขาแหละลูกหลานเอ้ยอย่างกูนี่กูก็ทำพอสมควร กูก็ทำก็ไม่มากไม่น้อยแล้วกูก็ว่ากูทำพอดีๆนั่นแหละ พอแล้วปะนี้กูก็พูดให้มึงฟังปะนี้พวกมึงคนมีสติสัมปชัญญะก็ทำอย่างกูนี่นะลูกหลานเอ้ย พอ เอาแหละ บัดนี้ก็เอาเถอะ
ครับ
ดีกูไม่ได้ยินเลยน้อยดัง พ่อ แต่ที่เรื่องมาจากทางบทสวดไปให้พ่อ
ก็ขอไปมันรบกวนหลวงพ่อด้วย
อะไรโยมพ่อ รบกวนอะไร
ไม่ทราบว่าหลวงพ่อป่วยเหมือนกัน
เยี่ยมเขา เยี่ยมเขา ไปใจมาก็แวะมาถึงพ่อองค์หนึ่ง
ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วนะครับ
ขอ อนุญาตหลวงพ่อ ขอถ่ายรูป
ได้ได้ได้
ขอบคุณ
ไป
<laughs>
สายตาสู้แข่งไม่ได้เลยครับ
ได้กว่านี้